สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานวันแม่ แถลงข่าวเตรียมจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์ได้ริเริ่มจัดงานวันแม่แห่งชาติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีตลอดมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบเก้า ปี และในปีนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สภาสังคมสงเคราะห์ร่วมใจน้อมเกล้าถวายสดุดีแม่ของแผ่นดิน ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สำหรับในปีนี้การจัดงานวันแม่แห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเปิดงานในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เจ้าพระยาแกรนด์ฮอลล์ สยามอเมซิ่งพาร์ค กรุงเทพ โดยในปีนี้ได้มีการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน หก ด้าน ได้แก่ แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร แม่ของลูกผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ แม่ผู้เป็นเกษตรกร แม่ของลูกผู้เสียสละ แม่ผู้เป็นอาสาสมัคร และแม่ของลูกที่เป็นอาสาสมัคร นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน เจ็ด ด้าน ได้แก่ นักเรียนนักศึกษา นักกีฬา ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ นักร้อง นักแสดง ศิลปิน สื่อมวลชน ประชาชนทั่วไป และลูกกตัญญูประจำภาคของสภาสังคมสงเคราะห์ และในปีนี้ทางคณะกรรมการได้มอบรางวัลลูกกตัญญูให้กับคุณลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ และมอบรางวัลแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ให้กับนางจิตทิพย์บรูซไวเลอร์ คุณแม่ของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ สำหรับกิจกรรมช่วงสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ได้มีการจัดพิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ ในงานพิธีเปิดงานสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ การจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่เด็ก เยาวชน คนพิการ และผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ในโอกาสนี้สภาสังคมสงเคราะห์ได้มอบให้กลุ่มแม่บ้านผู้มีรายได้น้อย นักเรียนนักศึกษา คนพิการ จากสถานสงเคราะห์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด รวมทั้งสำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์ จัดทำผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์หลากหลายรูปแบบ โดยคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามและสั่งซื้อดอกมะลิได้ที่สำนักหารายได้สภาสังคมสงเคราะห์เว็บไซต์และเพจ เฟซบุ๊ก ของสภาสังคมสงเคราะห์ แทนคำว่ารักด้วยดอกมะลิ สภาสังคมสงเคราะห์ค่ะ